ครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้ผ่านมาดู แอล ห้าสิบ ครับอีกเจ้าหนึ่ง จับคู่กันกับห้าเกียรติครับ คันแต่เจ้านี้เขาไถคนละล่องครับแปลงนี้ นะครับ นี่ครับ ห้าสิบ แอล เนี่ยครับเขาไถคู่กัน กับคันใหญ่ นี่นะครับ เจ้าของนาเขาว่าไม่รีบทีนี้ฝนมาพายุมาช่วงนี้ เร่งกันเลยครับ เร่งกันไถทั้งหวานเลย เอานะครับ เจ้านี้ก็จับคู่กันครับ นี่ครับมินิห้าสิบ แอล ห้าสิบก็ไถฝั่งนี้ครับก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้าเกียรติครับ นานๆทีจะได้มาเจอห้าเกียรติก็รถอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ จะพาไปดูนะห้าเกียรติ นี่ครับมาแล้วครับห้าเกียรติ มันจะใหญ่กว่าหกสองสี่ศูนย์นะครับหกสองสี่ศูนย์นะรูปทรง นะครับคนขับมาแล้ว นี่ครับ ห้าเกียรติ ตัวแรกครับตัวที่ออกมาก่อนหกสิบ มาแล้วครับเจอกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ ลุยน้ำสบายเหมือนกันครับ ดูห้าเจ็ด ครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง รุ่นนี้จะออกก่อน เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับ เอ็ม หกสองเนี่ยมาหลังแต่คันนี้จะรูปทรงจะใหญ่กว่า ครับ เอ็ม ยู เอ็ม ยู นี่จะใหญ่กว่าครับ นะครับลุยน้ำสบายเหมือนกันครับ เจ้าของนาเพิ่งไถนะครับ เนี่ยครับเจ้านี้เขาไถหมดเลยครับเป็นของเขาหมด นาเจ้าเดียวครับ เจ็ดสิบไร่ครับ เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ศูนย์สอง จับคู่กับมินิครับตัวเล็ก แท็กทีม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็เหมือนที่พวกผมจับคู่ครับ เอ็ม หกสอง สี่ศูนย์ ก็จับคู่กับ L อันนี้ก็จับคู่กัน ก็ ก็เป็นรถญาติกันนะครับ ก็เลยจับคู่กันได้ ไถคนละร่อง คือถ้าไถด้วยกันมันจะไม่ได้ครับ รถเล็กกับรถใหญ่ นะครับ นี่มาแล้วก็มินิน้อย นู่นครับฝั่งนู้นก็ใช่นะครับ ที่มีนู่นถึงยูคาเลยนะครับ ของเจ้านี้ พอดีของผมเสร็จผมก็เลยแวะมาดูหน่อยเปลี่ยนกะ ไว้ให้คนหนึ่งขึ้น นี่ครับมินิน้อยมินิน้อย คล่องครับ ถ้านาดินเหนียวดินอะไรก็แถวบ้านผมมินิ จะคล่องครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด มินิ จะคล่องกว่าครับรถเล็กนะครับ แต่ขั้นคันใหญ่ต้องเจอนาแบบนี้ คันใหญ่ก็ได้เปรียบ ครับมันจะต่างกันครับดีอย่างเสียอย่างนะครับสำหรับรถใหญ่กับรถเล็กที่ผมเคยขับนะครับ รถใหญ่กำลังมันเยอะครับพวกหญ้าเยอะดีหน่อย แต่ข้อเสียคือมันหนักนะครับถ้าเจอ ดิน นุ่มๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นรถใหญ่ปั่นมันก็ไม่สวยเท่ารถเล็กมันก็ขับยากครับแล้วน้ำมันก็เปลืองด้วย นะครับ นะครับให้ดูโฉมหน้า เอ็ม ยู ครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง โอเคครับ ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดู สามหกแรงอีกเจ้าหนึ่ง ขอบคุณครับ